สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Honda Jazz นะครับตัวใหม่นะครับเป็น Jazz GK นะครับล้อตัว RS นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อตัวท็อปสุดเลยนะครับถ้าคุณซื้อรถนะครับ Honda Jazz นะครับถ้าเกิดมีขายอยู่นะครับตัวท็อปคือล้อลายนี้ นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ16 นิ้วนะเป็นสเปค4รู100นะครับคุณสามารถใส่กับรถ Honda 4รูได้ทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่นะครับ Honda Motor นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ16นะครับ16กว้าง6นิ้วนะครับ offset อยู่ที่50นะครับ offset อยู่ที่50นะ ครับ สวยงามนะครับชัดเจน นะครับล้อตัวนี้ในปัจจุบันก็เริ่มหายากแล้ว นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น RS ปีใหม่ล่าสุดตอนนี้มันจะเป็นสีรมดำแล้วนะครับตัวนี้เป็น GK RS นะครับพอดีมีลูกค้าสอบถามมานะครับแล้วก็ยังมีขายอยู่นะครับสนใจทักมาได้นะครับยกชุดราคาไม่แพงนะครับอัปเกรดจากตัวรองเป็นตัวท็อปพร้อมเปลี่ยนยางไปด้วยทีเดียวได้เลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้ในคลิปหน้านะครับเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ